ต้องหยิบเอง
พี่นนท์ป้อนหน่อยได้ไหมคะ
ขออีก
อ่ะพี่พีให้พี่พ่อดีกว่า
คุณกินหมดแล้วอะค่ะ
คือแข็งแกร่งกินเองได้ ไอตัวม่วงๆอ่ะ
เออ
ชื่ออะไรนะ
พี่พีขออีก
ตัวไหนตัวมะม่วงอีวา
อีวาเกเลียนเหรอ
ใช่
ที่มันบอกมันชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้แล้ว อีวากาดอน
อีวา
เอวากาดอน
พี่พีป้อนไม่ต่อเนื่องเลยอ่ะ
อ๋อเอาอ๋อนึกว่าหนูอ่ะมา
ช้าไปช้าไปเมื่อวานต้องเร็วกว่านี้อ่ะอร่อยต้องกินอีก
อร่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
หิวแหละ
เอาปูแบ่งไว้หน่อยไหม
อ่ะโอเคมา
โอเค
เออโอเค
2,900 บวก2,600ไปเท่าไหร่
เออ
5,500
เดี๋ยวก่อนเนี่ยโอเค
โอเค
ป้อนเหมือนป้อนสัตว์เลยอ่ะ
นะ
พันมันด้วยอ่ะ
อร่อยเนาะ ไม่รู้
อยากกินเฟรนช์ฟรายบ้างอ่ะพี่พี
ป้อนพิวหน่อยเร็วพี่พีท
บีบข้าง
โอ๊ยเจ็บมากเลยเนี้ย
เอาซอสไหมเดี๋ยวบีบซอสให้
ถนนสายนี้หัวใจข้าจองเสี่ยวมากคุณพี่
ทำไมนะ
ถนนสายนี้หัวใจข้าจอง
มันเป็นหนังจีนจริงๆ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเคพี่พีตามๆกันไปเลย
น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับพี่นี่แหละ ใกล้ๆกันแน่ๆเลยหรือไม่ก็
อ่า
พี่พีหนูเจ็บตรงนี้จนแสบเลยอะแปลว่าอะไร
มันปวดนี่แหละมันผิดท่า ทำคอมนานไง ต้องยืด
หักคอไหม
นี่ยังไง
ฮะ
หักคอไหม
อย่าเลยปู ป่ะ
ได้นะ
คอหนูยิ่งไม่ดีอยู่
อันนี้คือหยิบยังนะ
แล้ว
ขาด
2,700 บวก400
หยิบแล้วเหรอคะ
พี่พี2,700 บวก450ไปเท่าไหร่
เนี่ยแวะกันกินไม่ยอมเอาของมาส่งพวกเราก็นั่งเหงา
3,150 ลองเช็คก่อนนะ อันนี้ขาดตัวหนึ่ง
อ้าว อ้าว
ตัวขาดวาง
โอ้ขาดเต็มเลยแล้วบอกเสร็จแล้ว
คิวไม่อยากเหงามานั่งทำหลังบ้านไหมล่ะ
ดีไหม ดีไหม
ไม่เอาเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวหนูซวย
มันมีแบบไม่ได้มันมีแม่แบบมือก็เลือกไปเปิดหรอก
หาไม่เจอแล้วมั้งขอพี่ไป
มี เบอร์เกอร์จอยเอาปะ
น่าจะคิดว่าฉันไม่เช็ค
เอาไหมไม่เอาไม่เอา
พี่พีไม่ดูคลิปพี่จองกับคันแล่นแล้วเหรอคะ
ดูวันล่าสุดที่เขามีไกด์ไปด้วย
แต่งดเปย์แล้วพี่บอก
อะไรนะ
พี่บอกงดเปย์ละ
เป็นบ้างที่ได้ดู
พี่บอกว่าถ้าเปย์แปลว่าถูกคลิปนั้นแบบมันทัชใจ
แต่อันที่มีไกด์ดูไม่จบ
อันอะไรนะคะ อันที่มีดราม่าเหรอ อ๋อดูไม่จบ
เอาไหนยังมี
บ้าสิเลิกแล้วก็เลิกไม่ได้เมื่อย สระบุรีตลกสุดๆ
แต่ของวีคนี้ยังไม่ได้ดูนะ
พี่โบมีครีมแม่ ใครคือพี่โบนะ
ถูกไหมคะ
ล่าสุดกับจูดี้ค่ะตลกมาก
ของวีคนี้ยังไม่ได้ดูค่ะ
เขาบอกว่าสระบุรีล่าสุดขำ กับจูดี้หรอ
จะเอาเวลาไหนไปดูเราเจอกันทุกวันจนถึงตีหนึ่งตีสอง
จริง แล้วจะบอกให้นะเมื่อคืนพี่พีคกลับไปพวกหนูนั่งหาซีเคกันจนต่อเกือบตีกี่เกือบ
เจอไหม
เจอเกือบตีสี่
อยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่หน้าประตู
หน้าประตู
พี่จุ๋มหาเจอ
พี่จุ๋มหาเจอทุกอย่างจริง
คือ
เดี๋ยวมาแย่งตัวคนของหนูนะ
ไม่ ได้กลับบ้านนะคะ พี่บุ๋มเอาลาบูบูไปวางไว้ไหนแล้วก็โทษคนอื่นไปเรื่อยว่าคนนั้นคนนี้คนนี้โมย
กำลังดีใจเลยกำลังดีใจ
ทำไม ทำไมเรื่องไม่ดีมันคือโยนให้ฉันพี่พีทำไมอันไม่เอาให้หนูกินนะคะ
ก็
อ้าว
มากเลยอ่ะ
ไม่อันตรายอ่ะไม่เอาไม่อย่ากัดแล้วมาให้หนูกินอีกเหรอ
ไม่ใช่เลย ไม่
เดี๋ยวกินหนูนะ
เขาบอกว่าพี่พีทอิ่มแล้วชัวร์เพราะว่าเน้นป้อนแล้ว
ไม่ใช่
จริง
พี่ไม่ชอบกินเฟรนช์ฟราย
แล้วพี่พีทชอบกินอะไรคะ
ชอบกินเบอร์เกอร์กับนักเก็ต
จำไว้นะคะชะนีทั้งหลาย
จำไว้นะคะสาวๆทั้งหลาย
ไปไหม
เวลาถามใครถามบอกว่าพี่พีชอบกินอะไรให้ตอบแบบนี้ ชอบกินเบอร์เกอร์แล้วก็ชอบกินนักเก็ตแต่ว่าพี่พี
นักเก็ตปลานักเก็ตปลามากินปะละแต่ทู
เอาไหมครับ
นักเก็ตปลานักเก็ตปลามากินปะละแต่ทู
พี่พีไม่ยัดเข้าปากเลยอ่ะ
พี่พีพูดหน่อยนักเก็ตปลานักเก็ตปลามากินปะละ
นักเก็ตปลานักเก็ตปลามากินปลาละ เห็นไหม
พี่พีเป็นคนไม่มีดนตรีในหัวใจเลยเนาะเคยถามเขาว่าเขาเคยฟังเพลงไหมเขาบอกเขาไม่เคยฟังเพลงตั้งแต่เด็ก
ถามเพื่อน
ไม่เคยใช่ไหมพี่นนท์
ถามเพื่อนพี่ว่า
คือมัน
ตอนสอบร้องเพลงอ่ะตอนประถม
ตกไหม
ผมติดเกมเลยนะติดเกม
ติดเกมอย่างเดียว
เล่นไปแล้ว
คือเขาไม่ฟังเพลงเลยเขาไม่
เล่น
มีเมโลดี้แบบ
เฮ้ยลืมปู่ร้องเพลงเพราะมาก
หรอ
เป็นนักร้อง
เลิกแล้วเลิกแล้ว
แต่ก่อนเป็นนักร้อง
แล้ว
เลยเหรอ
ทำไมเพื่อนถึงร้องเพลงไม่ได้แม้กระทั่งพูดให้เป็นทำนองทำไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยว ปู่ร้องเพลงจีบสาวนะ
อ่า
เอาสักเพลงไหม
อ่ะพี่ขอสักบทเพลงค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวโดนอีก
พี่นนท์เร็วสักบทเพลง
ไม่เอาไม่เอาให้เขา
บทเพลง
โทษแต่ก่อนนะตอนเด็กๆนะ
ที่ดัง มาคือ
จอยไม่อยู่ก็คือแบบเวลาปู่โทรหาสาวปู่จะร้องเพลงไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
ตอนเขาจีบนี่เขาทำงั้นป่ะครับ
โทษนะแฟนเขานั่งอยู่เราอยู่เฉยๆก่อน
เออหาเรื่องอีกแล้ว
คือเราอะพี่นนท์เดี๋ยวหนูให้ข่าวบ้างเดี๋ยวก่อน
หาเรื่องอีกแล้วเนี่ย
จะยังไง
หุย ชะนีบอกว่าพี่นนท์หล่อมากเอฟนี่แฟนเขานั่งอยู่ตรงนี้เนาะให้เกียรติด้วย
เขาจะแต่งงานกันอยู่แล้วสาว โทรหาต่อไปนะ
นี่เขานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
มาเดี๋ยวมันรู้ของเนี่ย
โชกไหม
เขาบอกว่าพี่พีทหาเรื่อง
หาเรื่องให้คนอื่น
แล้วทุกคนหัวเราะฮ่าฮ่าเต็มเลยนะแล้วทุกคนก็ชอบฟังด้วยนะ
อุ้ย
หัวเราะฮ่าฮ่า
แล้วเตะกล่องหนึ่ง
เกลียดรองเท้ามีตั้งหลายคู่
เจใส่สีชมพู
ใส่ด้านนู้นก่อน
เป็นพ่อไมโครเวฟแบบ กราบขออภัยค่ะที่บอกว่าพี่นนท์หล่อเอฟกราบขออภัยค่ะ ตลกชะนีอ่ะ
คิวร้องเพลงดิ
หยุดร้องเพลงก่อน ไม่ได้มุสาว่าปึ้ง
ไหวไหมพี่หลุม พี่หลุมบอกเดินไม่ได้พัก
แล้วถูกไหม
เขาบอกว่าผัดไปให้พี่นนท์เผาบ้างอ่ะพี่นนท์ขอเผาพี่พีทหนึ่งเรื่องค่ะ
เรื่องอะไรดีอ่ะ
เอาแบบลดๆอ่ะ
เลิศ
อะไรก็ซ่อน
เดี๋ยวยังคิดก่อนยังคิดก่อน
โอ้ยเร็วๆนี่พี่นนท์
ต้องคิดก่อน
นี่
หมี แต่มันพูดไม่ได้
พูด
เฮ้ยเอาโบ
หมีแต่มันพูดไม่ได้
อย่าพูดเยอะเอาเบอร์เกอร์ไปกิน
โอเค
วาย
ดีมากดีมาก
อะไรอ่ะ
ปิดปากปิดปาก
พี่หรอ
เออ
ใช่มันจะได้
พี่พีทจีบสาวยังไงอะพี่
ได้มันพูดไม่ได้จริง
อ้าว
เอาแล้วไปคุยกันเองแล้ว
อ้าว
กินก่อนกินก่อนหิวจังเลย
นี่ไม่ใช่คนธรรมดานะเนี่ยแปลกละ
หิวเบอร์เกอร์หิวเบอร์เกอร์
พี่พีเคยมีพี่น้องๆพี่ๆสาวประเภทมาจีบไหม
อุ้ยมีเยอะ
หรอ
แต่ก่อนมีเยอะ
เขาเป็น target LGBT เหรอเนี่ย
มี
หรอ
แต่
ไม่
ตอนหัวโปกเหรอ
ป.5 เลย
ป.5 เลยเหรอ
ใช่
วายนี่เรา target
ได้ดอกไม้ด้วย
ใช่ พี่ทำไงรู้ไหม
จากพี่สาวประเภทเหรอ
แล้วทำไงบอกเขาไปสิ
ทำไงพี่บูลลี่เหรอ พี่ทำไงพูดมา พี่พูดมาเอาไปทิ้งเหรออุ้ยนี่ใส่ไม่ดีเลยอ่ะเหมือนเพื่อนที่โรงเรียนเลยอ่ะนอยอ่ะนี่แหละ
ก็ไปทิ้งไง
พวกชายแท้ใจดำไปดีกว่าไม่คุยด้วยละ เหตุการณ์มันคุ้นเลยธิดา ที่แบบเอาดอกไม้ให้ผู้ชายแล้วผู้ชายไปทิ้งหนังขยะ
โอ้ยแรงมาก
แล้วพี่ทำอย่างนั้นน่ะ หน่อยอ่ะ หญิงพูดสิ
มันกระเทยไม่ดี